สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าดูสิคะเนี่ยแก้วสารพัดนึกป้าตุ๊นะคะ แตกกอเพียบเลยค่ะ ลำต้นก็ตั้งแข็งแรงเลยนะคะ แตกใบใหม่ก็สวยจ้าเพื่อนๆ ใบมันเงาสวยมากเลยค่ะ พุ่มน้องเขาสวยมากเลยนะคะ สีสวยใบมันเงาเลยค่ะ ลายกระดูกชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ จ้าวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรดีๆค่ะมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยจ้ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะมีวิธีทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จ้าเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊กันนะคะสูตรการบำรุงเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีนี่เลยค่ะน้ำเปล่าค่ะวันนี้ป้าตุ๊ใช้น้ำเปล่า5 ลิตรนะคะ เสร็จแล้วก็มี นี่เลยค่ะฮอร์โมนนมสดค่ะที่ป้าตุ๊หมักเอาไว้แล้วนะคะ ในฮอร์โมนนมสดนี่เขาจะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะมีโปรตีนสูงค่ะทำให้ใบมันเงานะคะสีสวยลายเด่นชัดค่ะ อีกอย่างของป้าตุ๊จ้ะนี่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของป้าตุ๊นะคะนี่ก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะคะบำรุงพืชทุกชนิดค่ะเร่งการแตกใบแตกรากลำต้นแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะวันนี้ป้าตุ๊จะใช้รดหนองแก้วสารพัดนึกนะคะไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะคะจำพวกเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันเขียวหรือพืชผักสวนครัวก็ได้นะคะเพื่อนๆมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะเตรียมน้ำเปล่าไว้5 ลิตรจ้า เสร็จแล้วนะคะป้าตุ๊จะใส่ฮอร์โมนนมสดไป3ช้อนโต๊ะจ้ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ3ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว3ช้อนโต๊ะจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ สูตรนี้ค่ะเพื่อนๆ เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะ สีสวยลายเด่นชัดกันเลย เสร็จแล้วนะคะป้าตุ๊จะนำไปรดเลยค่ะ ไปกันจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำไปรดกันเลยนะคะ มาจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำมารดน้องแก้วสารพัดนึกกันเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แตกกอเก่งมากเลยนะคะ แตกใบเก่งมาก ลายสีสวยเลยล่ะค่ะ ลดลงไปเลยจ้า สูตรนี้นะคะเพื่อนๆ เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะ ระเบิดรากระเบิดกอเก่งมากเลยค่ะ ใบน้องเขานะคะ สดชื่นแข็งแรงมากเลยค่ะ ต้นตั้งใบสวยกันเลยนะคะ ต้นนี้ก็สวยจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลายกระดูกนี่สีขาวเลยค่ะ สีสดใสเลยนะคะ ใบที่แตกใหม่นี้ก็ใบเรียวยาวเลยนะคะเพื่อนๆ ลำต้นก็แข็งแรงมากเลยค่ะ ลดลงไปเลยนะคะ นี่แตกใหม่ก็เยอะนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เลย พุ่มสวยพุ่มโตเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ เสน่ห์จันแดงของป้าตุ๊ค่ะ นี่ใบน้องก็แตกมาใหม่นะคะ ใบมันเงาสีสวยเลยนะคะ เสน่ห์จันแดงนี่ลำต้นเขาก็สีแดงๆนะคะ เห็นไหมคะ ต้นตั้งเลยค่ะ ต้นตั้งใบสวย แตกใบเก่งนะคะ ต้นนี้ก็โตเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊เลย สูตรเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะ ลายสวยลายชัดเลยนะคะ ลดลงไปเลยจ้า เสน่ห์จันแดงนี่หามาปลูกกันนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากจริงๆค่ะ ลายสวยมากเลยจ้าใบมันเงาเลยค่ะ มาดูเสน่ห์จันเขียวประตูจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบเขาคล้ายๆใบโพจ้ะเพื่อนๆลายสวยมากเลยค่ะ ลำต้นน้องเขาก็แข็งแรงมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะต้นตั้งใบสวยทุกใบเลยค่ะ เสน่ห์จันเขียวประตูนะคะน้องเขาก็โตเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆลดลงไปเลยจ้า สูตรนี้ก็ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆลองไปทำกันดูใช้ได้อาทิตย์ละครั้งเลยล่ะค่ะ ลำต้นใหญ่แข็งแรงมากค่ะ ใบก็สวยเลยนะคะนี่เลย เสน่ห์จันเขียวค่ะ นี่ก็เป็นอีกต้นของประตูนะคะที่ประตูเลี้ยงไว้นี่โตวันโตคืนเลยค่ะเพื่อนๆต้นนี้จะแตกใบเก่งมากเลยค่ะลำต้นน้องเขาก็ต้นตั้งแข็งแรงมากเลยนะคะ ลายสวยทุกต้นเลยค่ะ ลายสวยใบสวยกันเลยค่ะ สูตรนี้เลยเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ด้วยฮอร์โมนน้ำซาวข้าวของเราและฮอร์โมนนมสดจ้า โตเร็วมากจริงๆค่ะ จ้าเพื่อนๆคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าตุ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า สวัสดีค่ะ